ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Biker Revolution เสียงเครื่องยนต์ที่เรารักกำลังกลับมาอีกครั้ง กับตำนานที่ไม่มีวันตาย รถที่สร้างชื่อให้กับ Honda ในทุกยุคทุกสมัย กับดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความทนทาน นี่คือ Honda Super Cub 160 Enduro รุ่นปี 2026 ตั้งแต่ปี 1958 จนถึงปัจจุบัน Super Cub ได้พิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของชีวิตในทุกเส้นทางของผู้คนทั่วโลก และในปี 2026 Honda นำพลังของความคลาสสิกมาผสมผสานกับเทคโนโลยีแห่งอนาคต จนกลายเป็น Super Cub 160 Enduro ที่พร้อมออกลุยทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือบนทางฝุ่นที่เต็มไปด้วยความท้าทาย เสียงสตาร์ทเครื่องยนต์ 160 ลูกบาศก์เซนติเมตร 4 จังหวะ SOHC ที่ถูกปรับแต่งใหม่ให้แรงขึ้นและประหยัดน้ำมันกว่าเดิม พร้อมระบบหัวฉีด PGM-FI ที่ตอบสนองทุกการบิดอย่างแม่นยำ คุณจะรู้สึกได้ถึงความนุ่มนวลแต่ทรงพลังในทุกจังหวะขององค์การเร่ง ความสมดุลระหว่างความคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้ Super Cub 160 Enduro เป็นมากกว่ารถ มันคือ ประสบการณ์ที่ขับเคลื่อนด้วยหัวใจของนักเดินทางตัวจริง การออกแบบภายนอกนั้น Honda เลือกใช้โครงสร้างแบบ Double Cradle Steel Frame ที่แข็งแรงและทนทานกว่ารุ่นก่อน พร้อมยางแบบ Dual Purpose ขนาดใหญ่ที่สามารถลุยได้ทั้งถนนเรียบและทางลูกรัง ไฟหน้าเลดทรงกลมที่ยังคงกลิ่นอายของ Super Cub ดั้งเดิมแต่เพิ่มความทันสมัยด้วยระบบ Daytime Running Light แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ บอกข้อมูลครบทั้งความเร็วระยะทางระดับน้ำมันและโหมดการขับขี่ ซึ่งในรุ่น Enduro นี้ยังมีโหมด Adventure Mode ที่ปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์และระบบกันสะเทือนให้เหมาะกับการขี่ในเส้นทางทุรกันดารอีกด้วย ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic ขนาดใหญ่และโช้คหลังคู่จากโชวะถูกออกแบบให้รับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม ขี่ผ่านหลุมบ่อหรือเนินเขาก็ยังคงมั่นใจได้เต็มร้อย พูดถึงเรื่องความปลอดภัย Super Cub 160 Enduro มาพร้อมกับระบบเบรก ABS แบบ Dual Channel ทั้งหน้าและหลังช่วยให้การหยุดรถมีเสถียรภาพแม้ในสภาพถนนลื่นหรือเปียกน้ำ ในด้านดีไซน์ Honda ใส่ใจในทุก detail ตั้งแต่บังโคลนยกสูงสไตล์รถ adventure สีตัวถังแบบด้านผสมกับกราฟิกแนวเรโทรโมเดิร์นที่สะท้อนถึงความเป็น Enduro ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เสียงท่อไอเสียใหม่ให้โทนเสียงที่ลึกและหนาขึ้น ทำให้ทุกครั้งที่บิดคันเร่งคุณจะได้ยินเสียงคำรามที่เต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ เสมือนกับกำลังพูดว่า พร้อมออกลุยไปกับคุณทุกที่ และแน่นอน Honda ไม่ลืมเรื่องความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่ Super Cub 160 Enduro มาพร้อมเบาะ2ชั้นแบบหนานุ่มปรับตำแหน่งให้ขี่ได้สบายในระยะทางไกล ทั้งผู้ขับและผู้ซ้อนหลัง พอร์ตชาร์จ USB Type C ก็มีให้ใช้งานเพื่อให้คุณชาร์จมือถือหรืออุปกรณ์นำทางระหว่างเดินทางได้ทุกเมื่อ เมื่อพูดถึงความเป็นเอกลักษณ์ Super Cub 160 Enduro มีให้เลือกถึง 4 สีหลักได้แก่สีเขียว Safari Green สีเทา Matte Silver สีแดง Classic Red และสีดำ Adventure Black ทุกสีถูกออกแบบให้เข้ากับบุคลิกของนักขี่ที่รักอิสระและชอบความท้าทาย หลายคนอาจถามว่าทำไม Honda ยังสร้าง Super Cub อีกในยุคที่เต็มไปด้วยรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า คำตอบนั้นง่ายมาก เพราะตำนานไม่มีวันตายและ Super Cub คือสัญลักษณ์ขององค์การขี่ที่มาจากจิตวิญญาณของมนุษย์ ไม่ใช่แค่พลังของเครื่องยนต์ เมื่อคุณขี่ Super Cub 160 Enduro คุณไม่ได้แค่เดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่คุณกำลังย้อนกลับไปสัมผัส ความเรียบง่ายที่งดงาม ของอดีตพร้อมกับ ความล้ำสมัย ของอนาคตในเวลาเดียวกัน ทุกเส้นทางคือเรื่องราวทุกการขับคือความทรงจำและทุกเสียงเครื่องยนต์คือจังหวะหัวใจของนักบิดตัวจริง Super Cub 160 Enduro จึงไม่ใช่เพียงแค่รถแต่มันคือ เพื่อนร่วมทางที่จะอยู่กับคุณทุกที่ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองใหญ่หรือเส้นทางฝุ่นในป่าเขา และนี่คือเสน่ห์ของ Super Cub ที่แท้จริง ความทนทานความเรียบง่าย และความสุขที่ได้ขี่ ในตอนท้ายนี้ช่อง Biker Revolution ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมหากคุณรักในเสียงเครื่องยนต์รักในตำนาน และเชื่อว่าความคลาสสิกไม่มีวันจางหาย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆจากพวกเรา เพราะที่นี่เสียงเครื่องยนต์ยังคงดังก้องในหัวใจเราเสมอ Biker Revolution เสียงแห่งอิสรภาพของนักขี่ตัวจริง